ในน็อตกองสลากพลัสกลับไปอีกละแต่ในน็อตก็ทำ ตลาดสไตล์เดิมแล้วหลอกคนไทยโง่ๆได้เยอะด้วยเรื่องกระบวนการน้องไนซ์กับการทำหากินกับความเชื่อไม่ได้เพิ่งมีจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมครับผมไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะยังมีคนที่โง่เขลาด้อยปัญญาบ้าหวยบ้าไสยศาสตร์บ้าพิธีกรรมอยู่อีกมากมายในสังคมไทย น้องไนซ์กับนายน็อตกองสลากท่านผู้ชมรู้ไหมผมสรุปให้ฟังมันเป็นกระจกสะท้อนสังคมไทยไม่ต่างกว่าเณรคำหรือธรรมชโยในอดีตเลยแม้แต่นิดเดียวกรณีน้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติแม้ทั้งนามสกุลก็พิเศษนะฮะเกิดจากเทวดาถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเป็นกระแสสังคมไทยเมื่อผู้ใหญ่ไปแห่กราบไหว้ปลกปลกเด็กประถมคนหนึ่งเพียงเพราะชื่อว่าเด็กมหัศจรรย์เป็นเด็กมีของอายุ 7-8 ขวบแต่พูดเรื่องพุทธะได้เป็นฉากๆช่องแรกที่น้องไนซ์สามารถแจ้งเกิดจนพี่รู้จักในวงกว้างคือ TikTok ซึ่งเป็นสื่อสังคมออนไลน์ยอดนิยมยุคปัจจุบันหลังจากนั้นก็กระจายไปยัง Facebook และ YouTube มีบิดาชื่อคุณนกแม่อันดาก็ชื่อนกส่งเสริมลูกให้มาทางนี้อย่างสุดตัวเพราะน้องไนซ์ไม่เพียงแต่มีคำสอนพุทธะอย่างเดียวแต่ยังมี story จากปากพ่อแม่เล่าเรื่องในเชิงปาฏิหาริย์จนกระทั่งเป็นผู้วิเศษแม่เล่าในทำนองว่าน้องไนซ์เป็นร่างอวตารขององค์เพชรภัทรนาคานาคราชเป็นองค์ร่างทรงของตระกูลตระกูลหนึ่งของพญานาคลงมาจุติสามารถถอดจิตสื่อสารคุยกับเจ้าแม่กวนอิมได้เป็นต้นท่านผู้ชมครับถ้าเราตั้งข้อสังเกตดีว่าเรื่องเล่าอภินิหารสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่น้องไนซ์พูดเองเมื่อมีคำถามที่น้องไนซ์ต้องตอบคนที่พูดตอบแทนยืดยาวมักจะเป็นคุณแม่ของน้องไนซ์หากต้องจัดการปัญหาใดๆอย่างการไล่ออกแอดมินคุณแม่ก็อ้างว่าน้องไนซ์ไม่พอใจไม่ใช่คุณแม่ไม่พอใจเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับพูดได้ไหมว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าจะบอกว่าน้องไนซ์เป็นร่างทรงก็คงเป็นร่างทรงของคุณแม่นี่เองไม่ใช่ร่างทรงขององค์นาคาเทวราชที่ไหนพอเริ่มโด่งดังเป็นที่รู้จักแพร่หลายน้องไนซ์จึงมีกิจรับเชิญบรรยายธรรมนอกสถานที่เดินสายพูดไปทั่วก็เริ่มมีคนตั้งคำถามข้อสงสัยกับคำสอนน้องไนซ์ออกมาจับผิดมากขึ้นมากขึ้นบางคนบอกว่าคำสอนน้องไนซ์ผิดทุกคลิปมั่วทุกคลิปเข้าข่ายลัทธิวิปริตวิปลาสโดยเฉพาะน้องไนซ์สอนให้การนั่งสมาธิเป็นการเชื่อมจิตนอกจากนั้นแล้วยังมีคลิปที่น้องไนซ์บอกว่าจะเชื่อมจิตคุยกับนายวลาดิเมียร์ปูตินเลยประจำที่รัสเซียบ้างเป็นต้นท่านผู้ชมครับผมเนี่ยทำสมาธิภาวนาเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า30 ปีวันละชั่วโมงทุกเช้าผมไม่ได้เชื่อมจิตกับใครเลยแต่ผมมีความสงบและผมใช้ปัญญาผมพิจารณาเรื่องราวต่างๆของผมที่ผมทำผิดพลาดไปไม่เข้าในหลักธรรมวันที่14 ธันวาคม 2566 มีอดีตผู้ศรัทธาออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่ากังวลเกี่ยวกับผู้ปกครองรวมทั้งผู้ใหญ่รอบตัวที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและรายได้ต่างๆที่ได้รับจากผู้ศรัทธาระบุว่าตนถูกเตะออกจากห้องแชทหลังตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและปลายทางของเงินรายได้ที่ไหลสะพัดเข้าไปยังกระบวนการอย่างต่อเนื่องด้วยแรงศรัทธาผู้เลื่อมใสเพราะว่าขบวนการน้องไนซ์มีการเดินสายทำคอร์สบรรยายให้สาวกต้องจ่ายเงินระหว่างติดตามไปตามจังหวัดต่างๆคอร์สเชื่อมจิต4แพ็กเกจมี 1 ไม่รวมที่พักราคา 1,900 บาทรวมกาแฟอาหารคอร์สที่ 2 รวมที่พัก 1 คืน 3,000 บาทพักได้ 2 คนรวมอาหารเช้าคอร์สที่ 3 รวมที่พัก 2 คืนราคา 4,100 บาทพักได้ 2 คืนรวมอาหารเช้าคอร์สที่ 4 พิเศษรวมที่พัก 2 คืนราคา 4,200 บาทรวมค่าเดินทางหากจะพักคนเดียวชำระเพิ่มอีก 1,200 บาทเหมือนแพ็กเกจการจัดทัวร์เลยนะท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ยังมีการเชิญชวนสมาชิกเข้าร่วมกองทุนคนละ300 บาทเพื่อสมทบทุนจัดซื้อที่ดินและก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมตั้งงบประมาณไว้15 ล้านบาทใช้โมเดล3มิติจำลองสถานปฏิบัติธรรมในการสร้างความน่าเชื่อถือและดึงดูดใจให้คนเข้ามาร่วมพ่อแม่น้องไนซ์สาบานว่าไม่มีการเรียกรับเงินแม้แต่บาทเดียวเพราะกิจกรรมต่างๆที่มีการระดมทุนและค่าคอร์สอบรมเป็นการเชื่อมจิตจะโอนไปบัญชีผู้รับที่ใช้ชื่อว่านายแพทย์คเนศคณินวรพันธ์หมอเด็กชื่อดังในจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งประกาศตัวเป็นลูกศิษย์ของน้องไนซ์คุณหมอคเนศคณินวรพันธ์ประธานผู้จัดสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมคนรับเงินกระบวนการน้องไนซ์นั้นเป็นหมอเด็กเรียนจบที่มอ.หาดใหญ่เปิดคลินิกเด็กอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหมอคเนศเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมเจอกับน้องไนซ์ตอนน้องไนซ์ 4-5 ขวบไม่สบายไปหาหมอแล้วคุยเรื่องธรรมะแล้วถูกคอต่อมาคุณคเนศขอถวายตัวเป็นศิษย์ตอนนี้อยากทำสถานที่ปฏิบัติธรรมมีข้อผู้ตั้งข้อสังเกตว่าบ้านนิรมิตทำอสังหาริมทรัพย์อยู่ขายที่ดินแล้วมาเปิดทำกิจกรรมระดมทุนหาซื้อที่ดินแล้วก็อ้างว่าน้องไนซ์อยากได้ที่ดินผืนนี้พอมีเริ่มมีคนออกมาแฉกระแสต่อต้านยิ่งนานยิ่งมากจนพ่อแม่น้องไนซ์ต้องพึ่งบริการทนายความบุกไปแจ้งความปอท.เอาผิดพวกที่มาบูลลี่น้องไนซ์ยังงั้นเอากฎหมายคุ้มครองเด็กมาเป็นเกราะป้องกันตัวให้น้องไนซ์อีกชั้นหนึ่งก็น้องไนซ์เป็นร่างอวตารทำไมต้องมาใช้กฎหมายคุ้มครองล่ะครับถ้าเป็นพญานาคอวตารมาเกิดก็ไม่มีใครทำอะไรได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอล่าสุดยังไปยื่นหนังสือร้องต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ให้ช่วยปกป้องน้องไนซ์จากการบูลลี่แต่เผอิญเหตุการณ์จะไม่เป็นไปตามที่กระบวนการน้องไนซ์คาดหมายเพราะตำรวจนี้ถือโอกาสนี้พูดถึงน้องไนซ์เสียทีพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเผยว่าตำรวจกำลังตรวจสอบทุกประเด็นของกระบวนการน้องไนซ์เพราะแม้จะมีรูปแบบเป็นเรื่องของความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลแต่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายทั้งเรื่องของการหลอกลวงแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กซึ่งตำรวจจะตรวจสอบหมดทั้งพื้นที่เกิดเหตุและการโพสต์โฆษณาเชิญชวนผ่านสื่อออนไลน์พ่อแม่น้องไนซ์เองก็ต้องอยู่ในก ข่ายที่ต้องถูกเรียกสอบปากคำด้วยพร้อมฝากไปถึงใครก็ตามที่รู้สึกเสียหายถูกหลอกลวงสามารถแจ้งความกับตำรวจได้ทั่วประเทศยกตัวอย่างท่านผู้ชมครับน้องไนซ์กล่าวอ้างจนเป็นประเด็นถกเถียงว่าชัวร์หรือว่ามั่วนิ่มว่าสมัยพุทธกาลไม่มีไมโครโฟนขยายเสียงพุทธเจ้าจึงต้องแสดงเทศนาธรรมถึงเหล่าสาวกนับร้อยนับพันผ่านการเชื่อมจิตทางสมาธิมิฉะนั้นแล้วการสื่อสารจะทำได้ไม่ทั่วถึงความจริงแล้วในพระสูตรเขียนมาเล่าว่าเวลาพระพุทธเจ้าปรากฏตัวบรรดาพระภิกษุทั้งหลายจะพากันเงียบเสียงแบบเงียบสนิทตลอดเวลาจึงได้ยินกันทั่วถึงผมเคยเห็นการเชื่อมจิตกันผมมีรูปรูปหนึ่งซึ่งหลายท่านก็คงจะมีรูปเหมือนผมคือรูปหลวงตามหาบัวท่านนั่งข้างๆสมเด็จญาณสังวรสมเด็จญาณสังวรท่านในตอนนั้นท่านพูดไม่ได้แต่หลวงตามหาบัวสมเด็จญาณนั้นทรงจิตเข้าหากันพูดคุยกันทางจิตนั่นคือเป็นกรณีแบบที่พระอรหันต์กับพระอริยสงฆ์อย่างสมเด็จญาณสังวรซึ่งไม่มีทางที่จะพูดได้เนื่องจากว่าเป็นอัมพาตตอนนั้นใช้จิตทักทายกันและจิตนี้เป็นจิตที่สามารถที่จะใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้เป็นเพียงแต่ว่าเชื่อมจิตแบบลักษณะน้องไนซ์มันผิดธรรมชาติแล้วผิดหลักการเลยทุกอย่างพระอรหันต์กับพระอรหันต์นั้นส่งจิตถึงกันได้แต่เป็นการส่งหนึ่งคนถึงหนึ่งคนแต่ที่น้องไนซ์อ้างว่าสามารถจะส่งจิตเชื่อมได้ถึงเจ้าแม่กวนอิมและวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยฟังแค่นี้ก็พอจะรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันทะแม่งทะแม่งเด็กอายุ8ขวบบุคลิกหลุกหลิกไม่เคยร่ำเรียนฝึกฝนทางพุทธแต่อุปโลกตัวเองเป็นอวตารของเทพองค์โน้นลูกของพระองค์นี้ตั้งตัวเป็นพระอาจารย์ได้เลยจาก story ของพ่อแม่ที่เอามาปั่นศรัทธาฟังดูแล้วไม่น่าจะมีใครควรจะหลงเชื่อได้แต่มันเป็นไปแล้วในสังคมไทยนะผู้ชมเรื่องกระบวนการน้องไนซ์กับการทำหากินกับความเชื่อและความโง่ของคนมีมานานแล้วท่านผู้ชมครับไม่ได้เพิ่งมีเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงหลายเรื่องในอดีตขึ้นมาคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมจำได้ตามผมมาธรรมกายธรรมชโยเจ้าสำนักธรรมกายที่มักจะอวดอ้างว่าตัวเองเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าจัดการแก้คำสอนเข้าไปให้ดลใจสาวกการนิพพานเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนนิพพานแล้วก็ไม่มีตัวตนแล้วทางธรรมกายแก้ว่านิพพานนั้นเป็นอัตตาคือมีตัวตนซึ่งทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าที่มีทั้งฌานและก็ศึกษาทางปริยัติอย่างสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านประยุทธ์โตก็ออกมาชี้แจงให้ฟังว่านิพพานไม่ใช่อัตตาแต่เป็นอนัตตาแต่ทำไมธรรมกายคือธรรมชโยพูดอย่างนั้นเพราะจะเอาไปทำการค้าต่างๆซึ่งกลายเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ของธรรมกายคล้ายคลึงกับกระบวนการน้องไนซ์กระบวนการมี story อวดอ้างการเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าการสร้างคำสอนเฉพาะตัวว่าด้วยการเชื่อมจิตน้องไนซ์มีความสามารถในการเชื่อมจิตผู้คนเข้าสู่สมาธิได้แถมยังมโนไกลไปถึงยุคพุทธกาลด้วยพระพุทธเจ้าไม่มีไมโครโฟนจะสอนสาวกเป็นพันๆรูปได้ไงต้องใช้บริการเชื่อมจิต อย่างน้องไนซ์นี่แหละนอกจากนี้ธรรมกายยังมีความโดดเด่นในเรื่องการดูดเงินจากกระเป๋าสาวกในสารพัดรูปแบบเพราะสวรรค์ของธรรมกายนั้นซื้อได้ด้วยเงินทำไมถึงซื้อได้ด้วยเงินอ่ะเพราะธรรมกายตีความว่านิพพานเป็นอัตตาจึงเป็นที่มาของบุญกุศลที่ซื้อได้ด้วยเงินทองมีสวรรค์ชั้นต่างๆให้เลือกคนมีเงินทำบุญมากขึ้นสวรรค์ชั้นสูงกว่าสิ่งเหล่านี้ได้ถูกออกแบบตั้งแต่ชื่อเรียกเช่นกัลยาณมิตรผู้นำบุญมีระดับชั้นของผู้ศรัทธาแตกต่างกันออกไปไม่ต่างกว่าการขายตรงของภาคธุรกิจธรรมกายก็คือการขายตรงนั่นเองส่วนน้องไนซ์นั้นอยู่ในขั้นเริ่มต้นคือเริ่มมีการระดมเงินบริจาคสร้างโน่นสร้างนี่จัดแพ็กเกจทัวร์ธรรมะอย่างไรก็ตามสามารถสรุปได้ว่าทั้งธรรมกายและกระบวนการน้องไนซ์ต่างอวดอ้างถึงพระพุทธเจ้าและแสวงหาประโยชน์จาก story ที่เหนือความจริงท่านผู้ชมจำไว้นะวิธีการหาการเล่นกลหลอกลวงต่างๆเพื่อหวังกอบโกยเงินทองจากผู้มีจิตศรัทธานั้นพอทำไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไม่สามารถจะหยุดกลางคันได้กลายเป็นคนขี่หลังเสือเมื่อทำแล้วต้องหน้าด้านทำไปเรื่อยๆเพราะวันไหนถูกจับได้ขึ้นมาชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังเท้าตัวอย่างให้เห็นชัดเจนท่านผู้ชมจำเณรคำได้ไหมอดีตพระชื่อดังกระฉ่อนโลกหลวงปู่เณรคำฉัตติโกหรือชื่อคารวะคือนายวีรพลสุขผลอดีตประธานสงฆ์สำนักสงฆ์วัดป่าขันติธรรมจังหวัดศรีสะเกษมีเงินมากมายหลั่งไหลมาจากแรงศรัทธาของประชาชนซึ่งคนโดนหลอกมีทั้งชาวบ้านธรรมดาไปจนถึงนายพลใหญ่ระดับประเทศนักธุรกิจใหญ่เจ้าของสบู่มีชื่อปัจจุบันเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่ที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชหลายปีก่อนผมเป็นคนแรกที่เปิดเผยออกมาว่าเณรคำมีลูก8คนลูก2คนเอาเงินบริจาคมหาศาลไปใช้ส่วนตัวและเณรคำทำเป็นพระไฮโซนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมีคฤหาสน์2หลังรถยนต์หรูราคาแพงอีกหลายสิบคันมีทั้งโรลส์รอยซ์เชฟโรเลตโตโยต้าแคมรี่เฟอร์รารี่ฮัมเมอร์รถกระบะรถเบนซ์และรถจักรยานยนต์มีทรัพย์สินเหล่านี้รวมกันแล้วมูลค่ากว่า200ล้านบาทคาดว่ายังมีเงินสดอีกหลายร้อยล้านบาทที่เณรคำได้ยักย้ายถ่ายเทไปสร้างบ้านที่สหรัฐอเมริกาก่อนจะถูกจับกุมได้ 9 สิงหาคม 2561 5 ปีก่อนศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาคดีดำหมายเลขดำออ่าง 2341/2560 ที่พนักงานอัยการฟ้องนายวีรพลสุขผลอายุ 39 ปีหรืออดีตพระวีรพลฉัตติโกหลวงปู่เณรคำนั่นเองอดีตประธานสำนักสงฆ์ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รวมทุกกระทงตัดสินจำคุก 114 ปีแต่ตามกฎหมายจำคุกได้ 20 ปีพร้อมให้ชดเชยเงินกับผู้เสียหายกับ 29 รายมีหนำซ้ำยังถูกฟ้องข้อหากระทำชำเราเด็กหญิงด้วยจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมครับผมไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะยังมีคนที่โง่เขลาด้อยปัญญาบ้าหวยบ้าไสยศาสตร์บ้าพิธีกรรมอยู่อีกมากมายในสังคมไทยเรามาดูในน็อต comeback แล้วกันพูดถึงความโง่เขลาบรรพยาคนไทยจำนวนไม่น้อยก็ต้องพูดถึงเรื่องนายน็อตกองสลากพลัสหรือนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์อีกสักรอบหลังจากที่ต้นปี 2566 ผมเป็นคนแรกที่ออกมาฉีกหน้ากากว่าไอ้ธุรกิจหวยออนไลน์หรือหวยสแกนที่ใช้ชื่อว่ากองสลาก plus นั้นจริงๆแล้วมันคือธุรกิจฟอกเงินซึ่งในเวลาต่อมาก็เป็นความจริงเพราะ DSI สั่งฟ้องนายน็อตในความผิดฐานจัดให้มีการเล่นการพนันและฟอกเงินผมพูดที่ตอนที่172วันศุกร์ที่13มกราคม2566แต่นายน็อตหลังจากที่สำคัญตนผิดคิดสั้นไปลงการเมืองในนามพรรคเปลี่ยนวันนี้กลับไปอีกละเปลี่ยนคำต่อท้ายจากกองสลาก plus มาเป็นลอตเตอรี่ plus ทำธุรกิจสไตล์เดิมแล้วหลอกคนไทยโง่ๆได้เยอะด้วยด้วยความร่วมมือกับสื่อหลายเจ้าที่รับเงินรับทองเข้ามาเพื่อมอมเมาประชาชนก็เพราะสังคมไทยมันเบาปัญญาอย่างนี้ไงล่ะครับท่านผู้ชมไม่อย่างนั้นแล้วคนอย่างนายน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์จะทำหากินอยู่ได้ยังไงทั้งที่มีคดีคาอยู่ที่ศาลในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นคดีพิเศษ 288/265 ข้อหาร่วมกันฟอกเงินคดีพิเศษ 6/256 ข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์หรือพนันทางอิเล็กทรอนิกส์พยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่พบว่าน็อตกอบโกยทุกอย่างทั้งขายหวยเกินราคาอ้างเป็นค่าบริการจัดการโน่นนี่นั่นซึ่งกฎหมายหวยไม่ได้เปิดช่องให้สามารถทำได้ทั้งฟอกเงินในนักธุรกิจสีเทาด้วยเอาลอตเตอรี่ชุดรางวัลที่1ไปขายกับเจ้ามือเว็บพนันออนไลน์ขายหวยทิพย์แปลไทยเป็นไทยคือเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแบบไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆแค่ทำตัวเนียนๆในสังคมเข้าใจว่าเป็นเจ้ามือหวยถูกกฎหมายแล้วทำทีโวยวายแจ้งจับคนโน้นว่าขายหวยทิพย์ทำให้ตัวเองเสียหายระหว่างรอตัดสินก็จัดการเปิดแพลตฟอร์มใหม่ชื่อลอตเตอรี่ plus ขึ้นมาแทนกองสลาก plus ที่ถูกสั่งปิดไปเริ่มเปิดขายหวยครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 5-6 เดือนที่ผ่านมานี้เองขายเงียบๆอยู่พักใหญ่ชักจะได้ใจเปิดแคมเปญเต็มสูตรโปรโมทสุชินถูกหวยชุดรางวัลที่1 2งวดติดรวย 66 ล้านพอมีสื่อใหญ่ที่ไร้สติรับลูกช่วยลงข่าวโปรโมทโฆษณาคราวนี้ก็มี FC แห่กลับมาชุมนุมเพจนายน็อตกันอย่างคึกคักทั้งที่หวย 66 ล้านยังไม่พิสูจน์ว่าถูกจริงหรือไม่แต่นายน็อตก็ทำ ตลาดสไตล์เดิมระดมอินฟลูเอนเซอร์นักร้องลูกทุ่งมาช่วยกันโปรโมทถูกหวยกันทุกงวดไม่ว่าจะเป็นสุนารีราชสีมาอาภาพรนครสวรรค์มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแถมด้วยคอนเทนต์แนวส่องผีบุกไปถ่ายทำสถานที่เฮี้ยนให้หวยแม่นๆเรียกว่าไหนๆแม่งจะมอมเมาคนบ้าหวยแล้วเอาไปให้สุดซอยเลยกันละกันนอกจากนี้ยังไปร่วมกับตำหนักใบ้หวยของอาจารย์น็อตตี้หรือนายณัฐพงศ์สุขพิษซึ่งเป็นเจ้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ตั้งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์คอยใบ้หวยซึ่งช่วงหลังๆสังเกตว่านอกจากให้เลขแล้วยังมีการโปรโมทกองสลาก plus ไปในตัวครบจบในที่เดียวแล้วยังมีลายนก plus ใกล้วันหวยออกจะยิงข้อความโปรโมทว่ามีหวยชุดใหญ่เข้ามาอีกแบบรายวันเลยทีเดียวคำถามคือหวยรัฐบาลอะไรจะมาเข้าระบบได้เป็นล้านล้านใบทุกงวดในเมื่อลอตเตอรี่ plus ของนายน็อตไม่มีโควต้าใดๆกับสำนักงานสลากกินแบ่งจะอ้างว่ากว้านซื้อมาจากยี่ปัวซาปัวก็ไม่มีทางขาย80 บาทได้เพราะฉะนั้นแล้วมันคือหวยทิพย์ล้วนๆใช่หรือเปล่าพูดง่ายๆคือลอตเตอรี่ plus คือหวยใต้ดินเวอร์ชันดิจิทัลใช่ไหมผมแค่ตั้งข้อสงสัย คำถามด้วยข้อความสงสัยถ้าคำตอบคือใช่พฤติกรรมนี้เข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายฐานฉ้อโกงหลอกลวงผู้บริโภคไหมนำไปสู่คำถามต่อไปนั่นคือแล้วตำรวจและคนที่มีอำนาจหน้าที่ในบ้านนี้เมืองนี้แม่งทำอะไรอยู่กันท่านผู้ชมครับถ้าลักษณะแบบนี้ถ้าสามารถทำได้ต่อมาก็มีเว็บแทงหวยแบบที่นายน็อตทำเกิดขึ้นอีกเยอะเพราะทำง่ายได้เงินเร็วไม่ต้องมีสลากในมือก็มีธุรกิจหลอกเงินหลอกทองชาวบ้านอีกเยอะเพราะสังคมไทยบางส่วนยังด้อยปัญญาเจ้าที่ที่รับผิดชอบเอาหูไปนาวตาไปไร่หรืออาจจะรับเงินไปด้วยสนใจเฉพาะเงินทอนผลประโยชน์ต่อหน้าสรุปท่านผู้ชมครับเรื่องขบวนการน้องไนซ์เชื่อมจิตย้อนทบทวนความทรงจำไปถึงธรรมกายธรรมชโยเนนคำไม่นับรวมกับที่ผมยังไม่ได้พูดอีกหลายเหลื่อมในวงการศาสนาอีกหลายคนในยุคหลายสมัยไม่ว่าจะเป็นพระนิกรยศคำจูยันตระวินัยละอองสุวรรณเนนแอร์จอมขมังเวทภาวนาพุทโธอิสระมุนีเยอะแยะไปหมดส่วนใครเกิดไม่ทันหรือจำไม่ได้ก็ลงไปค้น Google ดูก็แล้วกันว่าเรื่องราวของแต่ละผู้คนเป็นยังไงพวกเหลือไพรที่มาเกาะกินพุทธศาสนาเหล่านี้ผลัดกันเกิดและตายไปแล้วเกิดใหม่ในสังคมไทยมาได้อยู่ทุกยุคทุกสมัยเพราะอะไรไหมท่านผู้ชมเพราะสังคมไทยแม่งเป็นสังคมด้อยปัญญาคนส่วนใหญ่จะหลงงมงายอยู่ในกิเลสอวิชชาไม่แสวงหาความรู้และความจริงซึ่งเป็นสัจธรรมถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม